หลวงปู่โต๊ะ พระสมเด็จคะแนนพิมพ์ลึกปี2521เนื้อเกสร องค์นี้ที่นำมาให้ชมเป็นเนื้อเกสรนะครับ โดยในรุ่นนี้จะมีเนื้อใบลานด้วยนะครับ เนื้อเกสรจะอยู่ที่ 1,200 องค์ เนื้อใบลานจะอยู่ที่ 300 องค์นะครับ และในรุ่นนี้ก็จะมีคะแนนพิมพ์ตื้นด้วยนะครับ โดยคะแนนพิมพ์ตื้นจะนิยมน้อยกว่าพิมพ์ลึกนะครับ ก็ท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายนะครับ ที่ทางหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกทุกรุ่นนะครับ ส่งรูปมาให้ดูได้ตาม ID Line ที่อยู่ด้านหน้าครับ
ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับ มาทางไลน์นะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ID Line นะครับให้พิมพ์คำว่า @piti31 แล้วก็กดค้นหาครับ แล้วกดแชทส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ